ก็ร้องไห้มาเลยทุกคนก็ร้องไห้แล้วก็แบบคริสก็งงว่าแบบ you เป็นอะไรอะไรเงี้ย คิดถึงบ้านมากๆ Home sick มากๆอ่ะเราจะจัดการกับตัวเองหรือความรู้สึกนี้ยังไง นี่เดี๋ยวแอร์เอาวิธีที่แอร์ใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับตัวเองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแอร์นะคะ ตอนนี้แอร์อยู่ที่อเมริกาเข้ามาด้วยวีซ่า เค วัน อยู่มาได้หนึ่งปีแล้ว หัวข้อในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลายคนต้องเคยเจอนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยู่ต่างใครที่อยู่ไกลบ้าน คนที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือว่าย้ายถิ่นฐานแบบแอร์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาการเหล่านี้เนี่ยก็คือ Home sick นั่นเอง อาการ Home sick ก็จะมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว เคว้งคว้าง หรือว่าจู่ๆก็ร้องไห้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือเบื่ออาหารหรือรู้สึกว่าอยากกินตลอดเวลานะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ หลับหลับตื่นตื่นหมดแรงไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไวต่อความรู้สึกแล้วก็หนักสุดๆก็คือหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ถ้าถามว่าวันแรกที่แอร์มามาถึงอเมริการวมถึงวันที่แอร์อยู่มาแล้วหนึ่งปีเนี่ยมีอาการ Home sick หรืออาการคิดถึงบ้านจนกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือเปล่าเนี่ย ก็วันแรกนะคะ วันที่มาลงเครื่องเนาะก็มีอาการที่แบบช็อกเหมือนกันนะคะ ปกติอ่ะคือเวลาไปที่แถบประเทศเอเชียเราเนาะไม่ว่าจะไปไปจีนไปฮ่องกงมาเก๊าอะไรเงี้ยเออเวลาเราลงเครื่องเราก็จะไม่มีอาการรู้สึกแบบแปลกตาอะไรสักทีสักทีเดียวนะคะ แต่พอมาที่เนี่ยเออพอเราลงเครื่องแล้วแบบเออมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบเออมีแต่ฝรั่งแล้วก็เป็นคนที่เราไม่คุ้นหน้าตาอะไรเลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเยอะเกินนะคะ ฝรั่งแบบมันเยอะเกิน แต่ว่าถ้าแถบเอเชียเรามันก็จะเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยเนาะแล้วแอนก็แบบอยู่ๆก็ร้องไห้มาเลยทุกคนก็ร้องไห้คริสก็งงว่าแบบ you เป็นอะไรอะไรเงี้ยแอนก็เลยแบบคิดถึงบ้านจังเลยแบบเออเรามาถึงแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยค่ะ คือแบบเออเนี่ยคือชีวิตเรามันจะเริ่มขึ้นแล้วจริงๆหรอเนี่ยอะไรเงี้ยคือเรามาถึงแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยคือมันก็เป็นอาการตรงนั้นนะคะแล้วก็เลยพาคริสก็พาไปนั่ง <laughs> แล้วก็ไปหาซื้อน้ำหาอะไรเย็นๆให้ให้ดื่มค่ะจะได้แบบชื่นใจแล้วก็นั่งปลอบเราอะไรเงี้ยค่ะว่าเออไม่ต้องกลัวหรอกไม่ไม่ต้องกลัวนะอะไรนะเงี้ยคือด้วยความเรานั่งเครื่องมานานเนาะตรงนั้นนะแอร์อาจจะมองแอร์อาจจะคิดว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกช็อกหรือเปล่าเราตกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอออยู่ๆก็ร้องไห้ออกมาค่ะทุกคนแล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะก็ดีขึ้นแล้วก็ก็เลยต่อเครื่องมาที่ฟลอริดาแบบเนี้ย <laughs> เออแล้วทีเนี้ยหลังจากอยู่ไปนะหลังจากอยู่แบบมาถึงบ้านแล้วหลังจากอยู่ไปได้สักพักหนึ่งอ่ะมันก็มี moment หนึ่งนะคะแบบบางวันที่เราแบบจะกินข้าวหรือจะแบบว่าจะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็ดูหนังอะไรเงี้ยเวลาเราอินเออดูหนังที่แบบว่าฉากที่ ครอบครัวเอยอะไรเอยเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยเออคือเราก็มีอีกติดนึงขึ้นมาว่า โอ้ทำไมเออเราอยากอยู่ไทยจังเลยหรือแบบเอ้ยเราคิดถึงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะเราแบบอยากกินอาหารที่แบบร่วมกันอะไรอย่างงี้จังเลยอะไรเงี้ยเออมันก็แบบมีตึ๊ดนึงนะแต่ว่าคือตึ๊ดพวกเนี้ยตึ๊ดระหว่างพวกเนี้ยไม่ได้มีบ่อยค่ะไม่ได้มีบ่อยเพราะว่า เออคือมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบแบบนี้นะคะแล้วก็เออคนข้างๆก็จะปลอบเราแล้วก็แค่นั้นมันก็หายไป ทีนี้ถามว่าถ้าเราเอ่อเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะคะถ้าเพื่อนคนไหนเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆอ่ะอืมไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไปเป็นหายๆอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่ามันเป็นอาการปกติที่เราอยู่ไกลบ้านเนาะอันเนี้ยไม่ได้แอร์ไม่ได้เหมารวมแค่ว่าอยู่ต่างประเทศนะถ้าอยู่ไทยเองอะถ้าใครไปทำงานต่างจังหวัดต้องไปคนเดียวหรืออ่าไม่ต้องแบบข้ามมาไกลอย่างอเมริกาเงี้ยเออถ้าใครจะไปอยู่แถบเอเชียแบบจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรฮ่องกงอะไรเงี้ยที่ไม่ได้อยู่ไทยเนาะอยู่ใกล้ๆแอร์เชื่อว่าเพื่อนๆก็อาจจะเจอปัญหาตรงนี้แล้วก็มันก็จะมีวิธีจัดการอยู่นะคะอันนี้แอร์เดี๋ยวแอร์เอามาแชร์เนาะ <laughs> แบบอันนี้ยุงกัดนะคะเพราะว่าเนี้ยวันนี้ฝนตกก็จะแบบตบๆแบบนี้คือไอ้ชิงช้าหลังบ้านตรงเนี้ยก็นั่งไม่ได้เพราะว่า เออมันเปียกนะคะมันเปียกแล้วแล้วก็ข้างในบ้านก็ มันอึมครึมอะไม่อยากนั่งนะคะหมายความว่าคือวันนี้มันเป็นบรรยากาศฝนตก <laughs> เออข้างในบ้านมันก็จะอุดอู้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยไม่อยากอยู่ข้างในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากมาข้างนอกแต่พอมาข้างนอกเนี่ยก็ยุงกัด มียุงนะคะที่ฟลอริดาเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่าอืมคือก่อนที่ฝนมันจะตกมันก็ร้อนนิดคือร้อนมากๆเลยแหละเออแล้วเนี่ยอยู่ๆฝนก็ตกนะคะ เออถามว่าเนี่ย <laughs> เอากลับมาเข้าเรื่องนะคะทีนี้ถ้าเรารู้สึกเหงารู้สึกคิดถึงบ้านมากๆ Home sick มากๆอ่ะเราจะจัดการกับตัวเองหรือความรู้สึกนี้ยังไงนี่เดี๋ยวแอร์เอาวิธีที่แอร์ใช้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับตัวเองนะคะมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เอ่อวิธีแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะไม่ว่าเราจะไปทำงานต่างต่างประเทศหรือว่าเราไปเรียนต่างประเทศหรือเราจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นในถิ่นที่ไม่ใช่ถิ่นบ้านเกิดของเราหรือไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยเนี่ยคือเราจะต้องห่างไปเนี่ยเราจะต้องยอมรับจุดนั้นนะคะว่าเอออันนี้คือสิ่งที่เราเลือกแล้วเพราะหลังจากที่เราเลือกแล้วเราจะต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าเออเนี่ยคือมันเลือกแล้วแล้วก็อืม เราไม่ต้องกลัวนะคะถ้ารู้สึกว่าเออมันเหงามันรู้สึกอะไรเงี้ยก็ให้รู้สึกให้สุดๆไปเลยไม่ต้องรู้สึก ว่าตัวเองอ่อนแอนะคะเพราะว่าสิ่งนี้มันเกิดได้กับทุกคนเราก็ยอมอ่อนแอบ้างก็ได้เพราะในบางสถานการณ์เราไม่ต้องแสดงว่าเออเราเป็นคนเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ค่ะถ้าเราเหงาเราอยากร้องไห้เราก็ร้องไห้ณตรงนั้นเลยนะคะไม่ต้องสนใจว่าเออแฟนเราหรือคนข้างๆเขาจะรู้สึกไงเราก็บอกไปเลยเราก็แบ่งปันไปเลยว่าเออเนี่ยเราคิดถึงบ้านเรารู้สึกแบบเหงาหรือเรารู้สึกเครียดนะหรือเรารู้สึกเนี้ยก็เล่าไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เล่าหรือถ้าเราไม่แชร์หรือถ้าเราไม่แสดงออกไปอ่ะ เอ่อ คนข้างๆที่อยู่กับเราอ่ะ เขาก็จะไม่รู้แล้วเขาก็เราก็จะไม่ได้รับคำปลอบใจหรือเราก็รู้สึกว่ามันอุดอู้แบบนี้ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็แสดงออกไปได้เลย ไม่ต้องเก็บอาการ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่แอร์ใช้กับตัวเอง อ่ะ ทีนี้วิธีที่สองเนี่ยก็คือ เราจะต้องหาโอกาสคุยกับคนที่บ้านบ้างนะคะ อาจจะไม่ต้องคุยบ่อยจนทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับแต่สิ่งเดิมๆหรือความกลัวเดิมๆจนเรา move on ออกมาตรงนั้นไม่ได้ค่ะ คือเราอาจจะหาโอกาสคุยบ้างเวลาที่เราดิ่งสุดๆ หรือเวลาที่เรารู้สึกต้องการใครสักคนสุดๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนที่เราจะคุยเนี่ยไอแนะนำให้ว่าอาจจะต้องหาใครสักคนที่เข้าใจเราจริงๆนะ ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะหรือไม่ต้องคุยกับใครเยอะนะคะ เพราะว่าเพื่อนหรือใครสักคนอ่ะ มันอาจจะมาในรูปแบบที่ เอ่อคุยกันได้ไม่ทุกเรื่องหรือไว้ใจได้ไม่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นแอร์ก็ อ่า แนะนำว่า เอลี่ เอลี่ เดี๋ยว เอลี่ come on เห็น เห็น เห็นนี่ละ เออ อ่ะ เห็นกระต่าย เออ อ่ะ ก็คือแอร์แนะนำว่าเพื่อนน่ะ ทุกคนอาจจะไม่ต้องมีเยอะนะคะ หรือไม่ต้องคุยเยอะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า <laughs> เอลลี่เห็นกระต่ายค่ะทุกคน เออ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือเพื่อนน่ะ เรา เออ อันนั้น นั่น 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 ก็จะเป็นอย่างนั้น อืม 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 อ้าว ทุกคนขอแทรกแป๊บหนึ่ง คือนางเห็นกระต่าย แล้วก็คือวิ่งไม่เคยทันหรอก เออ อ่า อ่า อัน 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 ไปแล้วลูก กระต่ายไปแล้วค่ะ เออ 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 อ่ะ อ่ะ เออ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาคุยกันต่อนะคะ หลังจากที่จัดการกับเอลลี่ไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือเพื่อนนะคะ ที่เราจะคุยเนี่ย จริงๆอ่ะ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่าขอแค่ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เราคุยด้วยแล้วเราสบายใจ แล้วก็เป็นคนที่อยากรับฟังปัญหาของเรา แล้วก็เราสามารถระบายได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ อ่ะทีนี้หลังจากนั้นก็คือหาอะไรที่เราชอบ หาสิ่งที่เราชอบที่เราถนัดทำนะคะ อย่างแอร์เนี่ย คือหลังจากที่มาถึงอเมริกานะคะ แรกๆเนี่ยระหว่างรอกรีนการ์ดเนาะ ระหว่างรอกรีนการ์ดเดือนสองเดือนแรกก็ยังคงไปทำงานกับคริสนะคะ ไปด้วยกันอ่ะ ไปกลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทานข้าวไปอะไรด้วยกันนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นอะไปประมาณเดือนสองเดือนละอะรู้สึกเบื่อแล้ว รู้สึกถ้าไม่ได้ทำงานอะมันหมดไฟยังไงก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แอร์ก็เลยแบบฉันไม่ไปกับ you แล้วนะ you ไปคนเดียวเลยไปทำงาน อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาเอลลี่ไว้กับไว้กับฉันนี่แหละ ไว้ที่บ้านนะคะ เราก็เลยเนี่ยเป็นที่มาว่าทำไมวันวันหนึ่งแอร์ถึงอยู่กับเอลลี่นะคะ เพราะว่าคริสก็ไปทำงานแอร์ก็เลยอยู่กับเอลลี่ที่บ้าน แรกๆเดือนหลังจากเดือนสองเดือนแรกอะแอร์ก็ คือยังคงสอนอยู่นะคะ ยังคงสอนออนไลน์อยู่ แล้วก็ยังคงแปลเอกสารอยู่ แต่สิ่งที่ทำเพิ่มเนี่ยก็คือทำสื่อการสอนเพิ่มนะคะ หมายความว่าสื่อการสอนที่เราจะเอาแชร์ลงเพจของเราค่ะ แล้วก็สร้างกลุ่ม วี ไอ พี เนาะ ตอนนั้นก็คือก็เป็นไอเดียว่าเออทำทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ สื่อการสอน แล้วก็เอ่อทำอะไรต่อ ทำคอร์สออนไลน์ต่อ ทำคอร์สออนไลน์เพิ่มนะคะ จากที่มีคอร์สอยู่แล้วก็ทำเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้แอร์ก็ใช้เวลาจนกว่ากรีนการ์ดมา แอร์ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำแล้วก็คือก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ ตอนนั้นที่ทำสื่อการสอนเสร็จแล้วก็คอร์สเสร็จเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วพอกรีนการ์ดมาก็เฮ้ยทำอะไรต่อดีวะอะไรเงี้ย สื่อการสอนก็เสร็จแล้ว แล้วก็คอร์สออนไลน์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย เออ ทีนี้ก็เป็นไอเดียว่า เออ รีวิวกรีนการ์ด <laughs> แอร์ก็เลย อ่ะโอเคเนี่ยกรีนการ์ดมาแล้ว แอร์ก็เลยรีวิวกรีนการ์ดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นไอเดียต่ออีก อ่ะเปิดเพจเลยดีกว่า มันก็มาเรื่อยๆจนวันนี้แอร์ก็ก็เลยทำมาอย่างนี้เรื่อยๆ มันก็คือเป็นสิ่งที่แอร์ชอบอยู่แล้วนะคะ ชอบถ่ายหรือชอบแชร์ชอบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เมื่อก่อนตอนได้ทุนตอนอะไรเงี้ย แอร์ก็รีวิวลง YouTube ของตัวเองนะคะ ก็เก็บไว้ให้แบบใครที่เขาอยากเอ่อไปเรียนฟรีที่จีนหรือแบบขอทุนบ้างอะไรเงี้ย เขาจะได้มาดูอะไรเงี้ยค่ะ แอร์ก็เริ่มยาวมาเรื่อยๆเลย รีวิวกรีนการ์ด รีวิวการขอวีซ่า จนปัจจุบันก็เนี่ยค่ะ มานั่งเนี่ยให้ทุกคนฟังว่าเออ Home sick เป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ว่าถ้าเราเกิดเครียดหรือถ้าเราอย่างเงี้ย เราก็หาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด คือไม่ต้องไปฝืนว่าจะต้องทำตามใครนะคะ ขอแค่ว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอะ แล้วมันจะทำด้วยด้วยใจแล้วก็ทำออกมาดีค่ะ ตรงนี้แอนก็อยากจะฝากไว้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือหาออกไปสำรวจนะคะ เหมือนว่าเอ่อออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปเที่ยวพบปะผู้คนบ้าง ถ้าใครที่เอ่ออยากไปเจอเพื่อนคนไทยอย่างเงี้ยแอนแนะนำว่าให้ไปวัดไทยหรือไปสถานที่ที่คนไทยเขาอยู่เนาะ ตลาดอะไรเงี้ย ตลาดเอเชียหรืออะไรเงี้ยค่ะทุกคน ลองออกไปหาเออหรือออกไปเที่ยวบ้างสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย จะได้ไม่เบื่อจะได้ไม่เหงานะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าใครชอบเที่ยวนะ แต่ว่าอย่างแอร์ก็ไปบ้างนะคะ นานๆทีไปวันหยุดอะไรเงี้ย ก็ค่อยไปกันนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เอ่ออะไรได้อีก <laughs> สิ่งแนะนำก็คืออ่ะอันนี้คือออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครชอบออกกำลังกายนะคะ ก็อาจจะไปเล่นโยคะ ไปเล่นเวทอะไรเงี้ยนะคะ ก็เอ่อไปเข้ายิมเข้าอะไรเงี้ย แอร์เห็นว่าที่อเมริกานะคะ เขาก็มียิม เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สมัครเป็นรายเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเข้าไปทำอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เวลาเราได้ออกกำลังกายเนาะ เหงื่อออกอะไรออกเงี้ย มันก็จะได้แบบผ่อนคลายอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เต้นแอโรบงแอโรบิกอะไรเงี้ย หาสิ่งที่ชอบทำ หรือถ้าใครคิดถึงอาหารไทยมากๆทุกคนก็ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ไปทานอาหารที่ร้านอาหารบ้าง หรือทำเองบ้างอย่างแอร์เนี่ย คือทำอาหารไทยทานเองนะคะ ถ้าเป็นอาหารไทยเนาะ เพราะว่าเคยไปกินที่ร้านแล้วอะ รู้สึกว่า คือบางร้านอะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะสำหรับอาหารไทยเนาะแต่ว่ายังไม่เคยไปทานร้านที่อืมแถวแถวบ้านแอร์ก็มีนะคะ เป็นร้านอาหารไทยเงี้ยเออมีเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ลองไปทานเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสอะจะไปทานแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเออร้านเนี้ยอร่อยไหมอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแอร์แนะนำว่าถ้าใครคิดถึงอาหารไทยมากๆเป็น homesick ที่แบบคิดถึงอาหารไทยจังเลย ฉันเคยกินอย่างเงี้ยแนะนำว่าไปตลาดเอเชียแล้วก็ไปซื้อของที่เป็นของไทยแล้วค่ะ มาไว้ที่บ้านแล้วก็ทำกินเองหนึ่งที่ต้องทำกินเองเนี่ยคือประหยัดด้วยแล้วก็สองได้สุขภาพ เออเราอยากใส่อะไรไม่อยากใส่อะไรเราเลือกได้เลยนะคะ เอลี่ you จะไปอีกแล้วนะ <laughs> you you หยุดเลยนะ you หยุดเลยพอไปแล้วก็คือแบบเดี๋ยวปวดขาปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นางก็แบบไม่ค่อยสบายนะคะข้อเข่าไม่ดี เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะเอลี่อะเก้าขวบเข่าเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ ไปพาไปหาหมออะไรเงี้ยเออเอลี่ you ไม่ต้องไป ก็ต่อ <laughs> คือเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะก็คือที่ คือที่เราจะต้องทำอาหารเองนะคะ เพราะว่าคือมันประหยัดเนาะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะคลายเครียดคลายเหงา แล้วก็เป็นทักษะให้เราด้วยนะ เราจะได้แบบเหมือนมีอะไรทำแล้วก็จะได้ทำอาหารเก่งอะไรก็ ถ้าใครจะต้องทำอาหารให้แฟนทานก็เหมือนได้ดูแลกันละกันด้วยอะไรก็ด้วย แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอืมแบบที่แอร์จัดการกับตัวเองนะคะ ทีนี้ถามว่า homesick อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ยากจนอยากกลับไทยไหม หรือว่าจะทำให้เราอยู่ไม่ได้ไหมสำหรับแอร์ตรงนี้เนี่ยแอร์มองว่ามันก็ไม่ได้หนักหน่วงจนถึงทำให้เรารู้สึกว่าอยากกลับไทยหรือว่าอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่แอร์บอกว่า คือก่อนที่เราจะมาหรือก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรอ่ะ เราจะต้องคิดไว้แล้วว่า เออ คือเราเลือกไปแล้ว แล้วก่อนที่เราจะเลือกอ่ะแอร์เคยแนะนำเนาะว่า เราควรเลือกในสิ่งที่เราจะเดินเนี่ยเพื่อความรักไม่ใช่เลือกเพราะว่าเงินทองหรือเลือกเพราะว่าเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันนอกเหนือจากความรักอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยใจที่เราอยากมาหรือใจที่เรารักอะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรอะค่ะทุกคนมันจะราบรื่น มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน smooth ไปหมดเลย แต่ถ้าเรานอกเหนือจากความรักแล้วอะมันจะทำให้เราอยู่ยากและไม่มีความสุข มันจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่น่าตัดสินใจมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็จะเป็นประมาณนั้น เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไออยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะว่าถ้าเราเจออาการ homesick หรืออะไรเงี้ยให้ move on ให้ไวแล้วก็พยายามหากิจกรรมอย่างที่แอนแนะนำไปอะค่ะ ให้มาทำเพื่อเติมเต็มในสิ่งที่เรารู้สึกเอ่อรู้สึก down นะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราชีวิตเราอะเดินไปต่อได้นะคะแล้วก็ไม่ควรจะจมอยู่กับมันนาน เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะชีวิตคนเราอะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะในบนโลกใบนี้เนี่ยเราก็สามารถมีความสุขได้ ถ้าเราอยู่ในสถานที่แห่งนั้นเพื่อความรัก เพราะความรักแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแอร์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยู่ไกลบ้านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ดี หรืออยู่ต่างประเทศก็ดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก มันก็จะทำให้เรามีความสุขได้นะคะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วสิ่งที่เราอยากทำจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เอ่อเรื่องราวชีวิตในอเมริกาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย